สวัสดีครับ อันนี้ เป็นขุยมะพร้าวที่ ผมแช่ไว้นะครับหนึ่งคืน ขุยมะพร้าวที่ผมจะเอาไป ชำกิ่งชำนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนวิธีการก็คือว่า เมื่อเราได้ขุยมะพร้าวมาแล้วให้แช่ประมาณหนึ่งคืน แช่ทิ้งไว้นะครับหนึ่งคืน เสร็จแล้วก็ วิธีการเอาไปปักชำไปใช้นะครับ เราก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ย บีบน้ำให้มานะครับ อย่างเงี้ยครับ จะหยดลง นะครับ ถ้าแช่เกินไปมันจะเน่า เพราะฉะนั้นเราเราวิธีการก็คือเราเอาขุยมะพร้าวที่แช่หนึ่งคืนเนี่ย บีบ นะครับ เอาน้ำออก นะครับ มันก็จะเป็นก้อนเงี้ย แล้วก็ เอามาพักใส่กระมังไว้ นะครับวิธีการเตรียม อันนี้คือ เตรียมวัสดุ ปักชำนะครับโดยการใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวเลยครับ แช่น้ำหนึ่งคืน บีบพอมันมาดนะครับเนี่ย ไม่มีน้ำหยดก็ใช้ได้ละ แล้วก็เตรียม เดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนต่อไปก็คือ การปักชำอันนี้คือขั้นตอนของ การเตรียมวัสดุนะครับขุยมะพร้าวในการปักชำ